สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้มีเครื่องเป็น MacBook Air นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ อาการที่มาก็จะเป็นอาการที่ไม่สามารถลงตัว โอ เอส ได้นะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดกับ trackpad ใช้งานไม่ได้นะครับ ในอาการนี้นะครับก็ลองแกะเช็คในส่วนของตัวระบบชุดเมนบอร์ดดูแล้วเนี่ย ก็ทำงานไม่ได้นะครับ ตัวบอร์ดเนี่ยมีปัญหาอยู่นะครับในเรื่องของตัวการลงตัวซอฟต์แวร์ โอ เอส นะครับตัวชิปมันมีชิปที่เป็นตัวควบคุมในเรื่องของการอัปเดตนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวชิป ที ทู นะครับที่มีปัญหานะครับดังนั้นก็แก้ในส่วนของตัวการลง โอ เอส ไปนะครับ แต่ว่าหลังจากที่แก้เสร็จแล้วเนี่ยเครื่องมันก็มีอาการที่ผิดปกตินะครับ ก็คือคีย์บอร์ดใช้ไม่ได้กับ trackpad ใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของอาการแบบกระตุกค้างช้าบ้างนะครับ นี่ก็ที่แก้ไขไปนะครับ ก็เปลี่ยนชุดนี้เลยนะครับ trackpad นะครับ สายแพรแล้วก็บอร์ดเล็กนะครับ บอร์ดคีย์บอร์ด connector นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับอพอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ restore เครื่องนะครับ แล้วก็ลง โอ เอส ใหม่ อันนี้ก็เครื่องเป็นเครื่องเปล่าๆเลยนะครับ กินความจุไป ยี่สิบ กิกเองนะครับ ก็เหลือพื้นที่ใช้งานนะครับแต่หลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะนำเครื่องไปให้ลูกค้าได้ใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่มีเครื่องมาในอาการนี้ก็ลองส่งเครื่องเข้ามาให้ตรวจเช็คก่อนได้นะครับ ทางทีมช่างก็จะมีการเช็คแล้วก็เสนอราคาให้ก่อนซ่อมอีกทีหนึ่งนะครับ สามารถเข้าได้ทุกสาขาเลย มี สิบ สาขาทั่วกรุงเทพนะครับ สามารถเข้าดูตำแหน่งหน้าร้านบนหน้าเว็บไซต์ Smile ไอ ที Service ได้เลยนะครับ